あらあら禁止。うふふも禁止。あらあら。どっちも禁止。あらあら。禁止禁止。あらあら。禁止禁止。あらあら。禁止。あらあら。禁止。
สวัสดีครับ นี่คือ For Honor นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นอาราอารากันนะฮะ Aramusha นะฮะ อาราอารา ก็หัวอุ่นมาแล้วล่ะ <laughs> หัวอุ่นมาได้สักพักแล้วสำหรับ ฮีโร่ท่านนี้นะฮะ เคยชอบเขามากเลยจน เขามาโดนปรับให้แบบ side heavy ช้ามาก แล้วก็ top heavy จากการที่ parry และ top heavy สวนไปได้เนี่ยมันทำได้แล้วใช่ไหมล่ะ ตอนนี้มันไม่ได้ ตอนนี้มันกลายเป็น parry แล้วก็ต้องตี light อย่างเดียว การที่จะ top heavy นั้นต้อง grab อย่างเดียวเลย โอเค เอาเพื่อนหล่นไปตายนี่หว่าเมื่อกี้แย่แล้ว อย่าใบเดสึ ตรงนี้มีชาแมนหนึ่งท่านนะฮะ ครับ เอาบอทนี่หว่า เอาโดนบอทเล่นแล้วด้วย เอาเลือดคืนมาเลย ไอ้เชี่ยบอท เอา what the สวัสดีครับ เออ ใครจะไปคิดว่าพี่จะเล่นอย่างนี้ อุ้ย อุ้ย หนึ่งท่าน มัวได้ใจเลยตรงนี้ โอ้ย เสียไป3 point เฮ้ย ไม่แหลกแล้วเว้ย เย้เย้เย้ ดีใจจัง หรือว่าด่านมันเป็นใจให้ด้วยวะ ไม่มีแสง มีแต่ไฟ โอ้โหเฮ้ย เหลือเทียนดี้คนเดียว สเลอ สเลอ เออ โอ้โอ้ ต้องไปที่อื่นนะไม่งั้นไม่ได้แต้มขึ้นมา เสียไปแล้ว2คิว ไปเอดีกว่า เพื่อนๆสู้ไม่ได้หรอก ไปช่วยหน่อยนะ ไปช่วยเขาหน่อย โดนแล้วกู โอ้ย ชิบหายแล้วกูโดนนะ เขาใส่มาให้รีเวนผมนะฮะ เอ้ยชิบตาย Someone help Someone help Thank you เฮ้ยหัวใหญ่ดีจังเลย สั่งเวยไป3ศพนะฮะ ก็จะชนะไฟนี้ ไปละไปเอ สงสัยด่านเป็นใจอะ มีใครอยู่ไหมตรงนี้ ไม่มีอะ มีบี
You captured Zone A.
ไปนะ
Lost Zone A.
รอแตก เฮ้ย เอาเดี๋ยว เออ ชิบหายแล้ว เออ แตก มาเฟียไม่กลัวครับกลัวมาเยอะ โอเค เฮ้ย ได้ด่านที่มันเป็นใจกับการอัดอีกแล้วครับ หมอกลงหนาเชีย จังหวะนี้หมอกต้องเข้าแล้วนะผมว่าช่วงนี้ <laughs> ได้ข่าว อุ้ย อุ้ย มาถึงก็จัดเต็มกูเลยเหรอ เอาไปดิ โชว์เว้ยแต่โอ้ยโดนอีกแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย ชิป อย่าเพิ่งตาย อุ๊ยอย่าตายละ นึกว่าเขาจะเตะนะ ปฏิกิริยาจากอนาคตอีกแล้ว <laughs> นึกว่าจะเตะก็เลยหลบก่อน แต่เขาไม่เตะอ่ะ โอ้คน Thai น่าแต่ได้อยู่ฝั่งเดียวกัน อุ้ย โนบูฟโอ้โหคนนี้เขาเมนโนบูฟนะเล่นหลายวันแล้วเจอเขาบ่อยมากเลย ยูริมาคารอฟ พี่แกชอบเล่น Call of Duty เหรอ อ่ะ มา โอเค โดน Deadly Fade เข้าไปนะแต่ Deadly Fade ต้องโดนพวก Warlord นะ <laughs> จบเลย เฮ้ยโอ้ยเหนื่อย ไม่ได้เอา skill ที่มันเอาไว้เพิ่มเลือดมาด้วย บิวนี้จะเอาไว้เล่นแบบตอนอยู่ใน site นะฮะ ก็เลยแบบ หน่อย เออ ปาล์มสไตล์ปาล์มสไตล์อีกรอบ มีอีกไหม โอ้โหปาล์มสไตล์ผมมี double ปาล์มสไตล์ แย่งวิก โอเค ตายตายไปซะ เลือดกูยิงน้อยๆอยู่ ไปช่วยยูริมาคารอฟหน่อย ชิบหายแล้วหลังเข้าอุ้ย ตายไปตามระเบียบ
You lost Zone A.
ได้แล้วมั้ง GP ไม่น่าเลยนะ เจเจ ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยนะ Spam your shoulder blast more โดนแล้วครับฝั่งนู้นด่ามาแล้วด่าน่าจะด่าพี่ Thai เรานะฮะว่า shoulder blast นี่มหาเทพวอร์เดนนะ เป็น Vanguard ที่โคตรดุเลยนะ เกมนี้สาย Vanguard โหดทุกตัวเลย ไหน แม่งเล่นแค่นี้อะ ชิเน่ โอ้โห อ้าว ตายแล้ว แจกขนาดนี้นะ ทีมยังได้เปรียบอยู่เลยฮะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ คนนี้ก็ขี้ คนนี้ก็ขี้เสือกนะฮะ ให้มันได้รีเวนเล่นนะฮะ ดีจริงๆ
Lost Zone C. You captured Zone A.
ตายไปหนึ่ง มาดิ ตะคนมา มันเป็นไรวะ
Enemy team is breaking.
โอ้แรงเกิน
You captured Zone C.
ไปโดนรถเกาะด้วยนะ ต้องขอบคุณนะข้างในไม่จะมีอะไร Execution อันเดียวครับ อันแรก แล้วก็แค่นั้น อันนี้ต่อจากตามเมื่อกี้เลย แล้วก็จะแบบแก๊งเดิมนะฮะ อาจจะไม่มีไอ้เจ้า Monkey Brain อยู่นะ Monkey Brain No need brain to play นะฮะ ตัว Griffon นะ ไม่ต้องใช้อะไรเลยเล่น ไม่ต้องคิดอะไร เอ้า
You lost Zone B.
โดนแล้ว Assassin ทั้งทีมเลยปะเนี่ย ไม่ใช่ Assassin 2 ตายซะ งานหยาบนะฮะ ชานหูเมื่อกี้ก็ไม่ตี ทำอะไรไม่ได้นะ ดีเฟกไหมอ๋อ ไม่ดี โอ้ย ตามนั้น
You lost Zone B.
อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ คนเล่นโอโรจินี่ต้องโลกทุกคนเลยนะ <laughs> เอ้ย หยาบคายจริงๆ
You captured Zone A.
จะแคปจุดนะ
You captured Zone B.
โอเค กลับขึ้นไป A C C ก็ได้นะ โอเค เทรด
You lost Zone B.
ตรงนี้มีคองเคอร์ ไปแล้วด้วย แต่ก็ลงมา ลงปะไม่ลง บอทอะ คองเคอร์บอท
You captured Zone B.
คือสู้กับบอทมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ แต่มันมีคีปมาแช่เราด้วย ก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่โอเค ขึ้นไปช่วย A ก่อน เวกเวียกาติปาเช ซิมาเซน โอ้ ทีแรกกะว่าจะผลักเข้ากำแพง ชานูลงไปแคปบีแล้ว มีผีตามตูดมาแล้ว โอ้ยสองเหรอ ต้องลงไปช่วยแล้วล่ะ โอเค คิดไม่ออก คิดไม่ออก กดโซน โอเค ตายปะ โอเค โอเค เอ้า ติดเล่น ครับ วอร์เดน ไม่ได้เล่น Aramusha Duel นานแล้วด้วยเนี่ย จัดไปก่อนหนึ่งที โอ้ย อุ้ย โดนละ ไม่แต่ยัง เขาไม่ได้ top heavy ใส่นะตอน light parry เราได้ อย่างนั้นจะ damage ดีกว่าเยอะ ก็ดีกว่านะ <laughs> ดีกว่า side heavy แน่นอน เขาจะเปิดด้วยบาสตลอดเลยเนี่ย เน้นบล็อก อะไรวะนั่นน่ะ โดนอีกแล้วปฏิกิริยาจากอนาคต
Round three.
โอ้ยโซนกลับมา โซนกลับมา
Victory!
เขาจะเน้นไปทางบาสซะส่วนใหญ่ บาสอีกแล้ว โอเค โอ้ย ทำไมไม่ top ล่ะครับ โอเค ไป ได้ ดีนะไม่ดุ
Round 5.
เอาแย่ซะแล้ว แย่ซะแล้วอย่างเงี้ย ไป เรียบร้อยครับ อ่ะอัดหน่อยแล้วกันพอดีเขากด rematch มา ทีแล้วว่าจะไปอัดกับ แมตช์อื่นแล้วล่ะแล้วก็นะ เอาหน่อย อุ๊ย เอ้า เฮ้ยอย่าแล้ว อย่าใบเดซือ เรียบร้อยครับ เล่นโอโรจิ แต่ dodge attack ไม่ได้นะโอจิเล่นยากจริง โดน deflect ง่ายโดน parry ก็โดนแบบโดนหนักเลยอะ ไปละ อ่า อ่า ช่วงนี้โควิดก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเส้นซะผมไปไหนไม่ได้เลย งานที่ได้ทำก็โดน <laughs> แย่เลย ทุกคนลำบากครับ ยกเว้นบางคน เอ๋อ ชิด แย่ เรียบร้อย ก็ สำหรับคลิปนี้ รู้สึกว่าเหมือนไปปรับอะไรสักอย่างหนึ่งมาครับ แล้วก็ ทำให้ ตัวเกมที่เวลาอัดเนี่ยมันลื่นขึ้นครับ เหมือนผมไปเปลี่ยน Hardware Acceleration มานะ ตอนแรกมันเป็นใช้ CPU ผมลองเปลี่ยนเป็นของการ์ดจอดูก็ลื่นขึ้น อันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่มันลื่นจริง ก็ดีขึ้นฮะ ตอนนี้แฮปปี้เลย จัดว่าดีมาก ก็คลิปนี้ ไม่มีอะไรนะที่จะบ่น อาจจะมีแค่ รอครับ รอ สำหรับ ฮีโร่ Aramusha ไม่รู้ว่าจะ patch ไหนนะ ที่จะได้ rework นะ แต่เห็นใน Testing Ground ก็คือ มันมีมานานละใน Testing Ground น่าจะสักเดือนที่แล้วครับที่ อัปเดตมาก็คือ เคาน์เตอร์แล้ว Heavy สวนไปเนี่ย จะเป็น Unblockable หมดเลย ทั้งเป็น Top Heavy สวนไป ปกติ Top Heavy สวนหลังจากเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะเป็น Top Heavy ธรรมดา ไม่ติด Unblock นะฮะ ก็เลยสามารถบล็อกได้ อันนี้คือจะเป็น Unblock ละ parry ไม่ทันแน่นอน เพราะมันไวนะ <laughs> ก็คิดว่าดีขึ้นนะฮะ แล้วก็มีคลิกขวา คลิกขวาแล้วก็จับจะเป็นการเคาะกระบาลนะฮะ จากเมื่อก่อนจะเป็น เคาน์เตอร์แล้วก็คลิกซ้ายนะฮะ นั่นจะเป็นเคาะกระบาล ก็รอไป ก็ดีฮะ <laughs> ก็ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะฮะ มีอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ